Style. Style is the answer to everything. To do dangerous things.
สวัสดีครับ พบกับ Channel Chalee Rider นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวคันนี้ คันนี้คือ Sprint P นะฮะ หรือว่า Sprint S นะฮะ ซึ่งผมก็ไปเจอคันนี้มาตอนนั้น ซึ่งรถอะทำข้อเหวี่ยงใหญ่มาละ แล้วเราก็คิดว่าขอดูหน้าเล่ม ขอดูวันจดทะเบียนอะไรเงี้ยเหมือนเดิม เหมือนที่ผมบอกไว้แล้ว ก็เลยตีคันนี้ไปนะฮะ จด สองห้าหนึ่งศูนย์ ในเล่มอะไรเงี้ย ก็ยังไงก็คือ Sprint P หรือว่า Sprint S แน่นอนนะฮะ เลขเดิม แล้วรถอะก็เป็นรถแบบปลดประจำการนะฮะ คือเจ้าของขับไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย เป็นเจ้าของทะเบียนมือแรกด้วยอะไรเงี้ย แล้วผมอะก็จบลูกค้าไปแล้ว แล้วลูกค้าก็สั่งผม restore ใหม่ทั้งทั้งคันเลย แล้วก็ได้เครื่องข้อเหวี่ยงใหญ่มาแล้วด้วย แล้วผมก็ไปโอนให้ลูกค้าก่อน อ่า ไปโอนเป็นชื่อลูกค้าเสร็จเรียบร้อย ดูเล่มดูวันจดทะเบียนตรงอะไรเงี้ย เราถึงจะรื้อทำทั้งคันนะ
เดี๋ยวผมมาให้ดูนะว่าเนี้ยมันเป็นดั้ง P จริงๆนะ แต่มันก็เป็น feel แบบเนี่ยเห็นปะเนี่ยเป็นดั้งรถตัว P เลย แต่เขามามาทำมาทำให้เป็นไบโพนะครับอ่าเพื่อที่แบบว่าสมัยนั้นรถรุ่นใหม่ออกมาอะไรเงี้ยฮะก็เฮ้ยกูเป็นรุ่นใหม่ดีกว่าอะไรเงี้ยก็เป็นทำเป็นไบโพหัวโตนะฮะอ่านี่รถรถ feel แบบว่าเดิมๆคันนี้จะเป็นหัวเหลี่ยมนะคันนี้
Good, good, good morning, sun. Good, good morning, life. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good, good, good morning, sun. Good, good, good morning. Good, good morning. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good, good, Good morning, sun. Good, good, good morning.
เราจะมาอัปเดตของให้ลูกค้ากันนะฮะ ที่เราทำสี จัดทรงปะผุแล้วประกอบใหม่เนี่ยเรา จัดอะไรให้ลูกค้าบ้าง แล้วก็ทำตาม budget ลูกค้างบที่มีนะฮะ เดี๋ยวมาเริ่มจาก ตัวนี้เหมือนเดิมฮะ กระจกเป็นฮอปปินี่นะฮะ ก็สวยงามตัวนี้จะใส่ได้ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวาก็ใช้งานได้จริงฮะ นี่ขาจับเราจะมาให้เราก็จะเป็นน็อตเบอร์สิบสาม คันสตาร์ทเราก็เลือกใช้คันสตาร์ทหกสี่นะฮะ ก็เป็นคันสตาร์ทอลูมิเนียม ตัวนี้เป็น Sprint P ฮะ ชุดไฟก็เหมือนเดิมครับ ก็ ขอรถได้ข้อใหญ่มาอยู่แล้ว บางคันก็ทำข้อใหญ่ ก็จัดไฟ พี เอ็กซ์ ตัวนี้ตัวนอกเนี่ยเราเล่นของไต้หวัน ตัวในเราเล่นของไต้หวันเหมือนกัน ก็ใช้ของแท้แล้วอะรู้สึกว่าไฟมันแรงเกินไปนะฮะ แล้วก็พังง่าย ปลอกมือก็เหมือนเดิมครับ เป็น เอฟ เอ นะฮะ ตัว P แล้วก็จะมีรางพื้น ยางยางถังน้ำมันท่อ คันนี้เลือกท่อ เอ่อ ซิปนะฮะ ก็เสียงนิ่มๆฮะ เนียนๆ วิ่งดี แล้วก็มีท่อโพลินี่ด้วยนะฮะ ท่อโพลินี่ปลายดำ เอ่อ ของก็เข้าค่อนข้างเข้ามาเยอะนะฮะ ก็ ขาตั้งก็จะเป็น เอฟ เอ นะ ที่ผมเลือกใช้คิ้วอลูมิเนียม สายไม้ แล้วก็ล้อคันนี้ใช้เป็นล้อ เอฟ เอ นะฮะ โช้คก็เป็นโช้ค เอฟ เอ ครับ โช้คหน้า เอฟ เอ ก็วิจัยแล้วราคาดีฮะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่อะไรในการที่แบบว่าวิ่งใช้งานอะไรเงี้ย ผมก็ใช้อยู่ก็รู้สึกว่าโอเค ก๊อกน้ำมันเปลี่ยนใหม่นะฮะ ผมก็ไม่ต้องไปถึงขั้นซิปขั้นอะไรเงี้ย ก็ใช้ตัวนี้ฮะ งานไต้หวัน อ่า แล้วก็แต่อันนี้เน้นนิดหนึ่งนะแต่จะเป็นแต่อิตาลีเลย ตัวนี้ก็เป็นงานรีโปนะ ก็ สายผมจะไม่ได้เน้นว่ามันต้องหาของเดิมของแท้นะ จะเน้นของแท้ที่ผลิตใหม่นี่แหละจากต่างประเทศ แล้วก็ เอาเข้ามาใช้นะฮะ ในไฟตัวนี้ลายผลิตก็อยู่ที่เวียดนามนะ ก็เป็นงาน เสียมค่อนข้างดีเลย อ่า แล้วก็เป็นกรอบเสียมทองเหลืองตัวนี้ อ่า ตัวนี้ก็ผลิตนอกนอกนะฮะ แล้วก็จะมีชุดไฟ สิบสอง โวลต์ อ่า ตัวบูท มือเบรกมือคลัตช์เป็นซิปตัวนี้ก็ปรับระดับได้นะฮะ แล้วก็กุญแจกุญแจคอทั้งชุดเลยเราเปลี่ยน ใหม่หมดเป็นรถเป็นล็อกคอได้สวิตช์กุญแจสวิตช์ไฟ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เป็น เพจตัวเนี้ยลายเซ็น ผมจะส่วนใหญ่ผมจะทำสปรินท์พีนะฮะ คือถ้าเป็นงานไทยหรือว่างานพวกไต้หวันเนี่ย รายละเอียดเนี่ยรูปทรงมันจะไม่มันอันนี้มันจะคมชัดกว่านะมันจะไม่แบนราบไปดูจากรายละเอียดแล้ว เนี่ย อ่าจะใช้ตัวนี้เกือบทุกคันเลยนะเป็นของอิตาลีเหมือนกัน ยางเราก็เลือกยางมิชลิน เอส แปดสาม นะก็ก็มั่นใจสุดแล้วว่า จบจริงจากที่เจอน้ำเจอ ฝนตกมาใหม่ๆเนี่ยแล้วก็ซัดมาเนี่ยเราก็เบรกควบคุมรถได้ค่อนข้างอยู่นะฮะ นี่ก็มีงานที่แบบเป็นอารมณ์มอสอีกคันหนึ่งนะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องบิน อยู่หน้าบังโคลนหน้าของ เอ่อสปรินท์พีเหมือนกันคันนี้ค่อนข้างสวยเลยอ่าของก็ มาเยอะอยู่ฮะ ส่วนใหญ่เราจะทำเป็นชุดไฟเป็น สิบสอง โวลต์หมดนะ นี่ให้ดูไมค์ ไมค์ผมก็จะเลือกใช้ตัวนี้ฮะเก็บไมค์ได้จริงใช้งานได้จริงนะก็ไม่ได้เน้นจะต้อง ตามของแท้อะไรเงี้ยเนี่ยก็ใช้หน้าไมค์ตัวนี้ ก็โอเคนะฮะขึ้นนิ่งวิ่งนิ่งเลย ไมค์ตัวนี้ก็จะเป็นงานไต้หวันเหมือนกัน มือเบรกมือคลัตช์ อ่าตัวนี้ก็เป็นของอิตาลีนะก็ใช้ค่อนข้างดีเลย ใช้ค่อนข้างดีนะครับ ก็ใครสนใจอะไรตัวไหนนะตอนนี้ ก็สีผมเสร็จทั้งหมด สี่คันครับก็กำลังจะเร่งประกอบอยู่นะ ให้ลูกค้าที่รออยู่ทุกคันทุกคนนะครับผม
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall.
All of the times I've been there, times I came through. I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Picket fence in the valley.
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ คันนี้ก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะฮะ ที่ได้รถตรงปีแล้วก็เลขเดิมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ตามมาถึงขนาดนี้ ส่งตรงให้ถึงลูกค้าเลยนะฮะ คันนี้ยินดีกับเจ้าของใหม่ด้วยละกันนะครับผม สวัสดีครับ